เยอะมากเลยค่ะ ไปเดี๋ยวเราก็จะไปเข้าป่านะคะ ไปหากระต่อ ก่อกลับนะคะแล้วฝนก็พาพี่ๆแวะดูน้ำตกก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันแล้วนะคะช่อง Namfon Khondoi ค่ะ วันนี้น้องฝนก็จะพาพี่ๆทุกคนนะคะ ไปหาผลไม้ป่ากันค่ะ แต่ว่าผลไม้ป่านี่ค่ะ อันนี้นะคะ หนึ่งปีเนี่ยมีแค่หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะรู้จะรู้จักกันเยอะมากไม่ว่าจะเป็นลาหูหรือว่าคนในเมืองนะคะคนบนดอยเนี่ยจะนิยมกินมากๆเลยค่ะช่วงนี้กำลังมีเยอะมากน้องฝนก็เลยจะชวนพี่ๆทุกคนเนี่ยแหละลุยป่ากันนะคะจะไปเก็บในตาแถวๆหมู่บ้านน้องฝนเนี่ยแหละค่ะ วันนี้ก็อาจจะ ไม่ได้ไปไกลมากแต่ว่าไปทั้งวันเลยค่ะ เราจะจะไปเก็บกันนะคะ วันนี้เราไปด้วยกันสามคนนะคะรวมน้องนามูก็เป็นสี่คนค่ะ ตามน้องฝนมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันค่ะ แล้วฝนก็มาถึงขึ้นทางแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นข้าวไร่แล้วก็ตอนนี้นะคะข้าวไร่เนี่ยเริ่มเหลือแล้ว แล้วก็พอที่จะเก็บเกี่ยวแล้วค่ะพี่ๆดูค่ะสวยมากเลยนะคะข้าวไร่บนดอยก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เหลือมากๆนะคะ จะสวยมากจะมีทั้งสองทางเลยนะคะ แล้ววันนี้ที่น้องฝนไปเนี่ยน้องฝนก็จะไปเก็บที่ผลไม้ก็คือข้างๆฝั่งนู้นค่ะ จะไปฝั่งนู้นเลยนะคะ น้องนามูกับน้องชัยก็ไปเราแล้วนะคะ ในป่าค่ะ สวยมากค่ะ ก็ให้ชมบรรยากาศไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อค่ะ มาถึงแล้วค่ะ น้องฝนก็มาถึงที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บผลไม้กันค่ะ ที่นี่นะคะ ก็ห่างไกลจากบ้านน้องฝนนิดหน่อยค่ะ แล้วก็เราจะใช้นี่นะคะ เราก็ต้องตัดไม้ยาวๆค่ะ พี่ๆ เพื่อที่เราจะสอยลงมานะคะ ไม่งั้นเนี่ยไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าที่น้องฝนพูดถึงผลไม้อะที่หลายๆคนรู้จักนั้นมันเป็นยังไงนะคะ ตามน้องฝนมาเลยค่ะ ดูค่ะพี่ๆ นู่นเลยนะคะ ก็จะเป็นพวงใหญ่ๆมากเลยค่ะ เดี๋ยวน้องฝนนะคะ ให้น้องชัยค่ะ เอาไว้นะคะสอยลงมาแล้วก็น้องฝนเนี่ยจะเป็นคนหาบนะคะ เดี๋ยวให้น้องชัยไปเอาก่อนค่ะ มาเยอะมากเลยค่ะพี่ๆ ดูค่ะ มันแบบว่าอันนี้มากเลยนะคะ คือว่าจะเป็นสีอะไรอ่ะเขาเรียกว่ามันเป็นสี
ขาว
สีขาวไม่ใช่ มันเป็น
มะมะ
สีเขียว สีเขียวปะ
ใช่สีเขียวสีแดง
สีเขียวสีแดงอย่างนั้นค่ะ เดี๋ยวน้องฝนจะหา ออกมาให้ดูนะคะ
อาทิตย์สีแดงนี่ยังไม่ค่อยสุกครับ
อืม ใช้มีดสิเอามีดมา มา นี่ อะไรค่ะจะเป็น จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นพวงใหญ่ๆมาก อันนี้คือคนบนดอยเนี่ยรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ผลไม้เนี่ยภาษาลาหูเขาจะเรียกว่าอามะจี่นะคะ เปรี้ยวปากเลยแล้วก็ออกมาจากเปรี้ยวมากค่ะพี่ๆ เดี๋ยวน้องฝนชิมให้ดูนะคะ เปรี้ยวปากมาก อืม เปรี้ยวมากเลยค่ะ เนี่ยพวงนี่สวยมากเลย มันจะเอาเปรี้ยวเหมือนมะนาวนะคะ คล้ายๆกันเลยเหมือนมะนาวแต่ถ้าเกิดว่า อันที่เราเก็บได้แล้วนะคะ มันก็จะเป็นสีขาวๆแบบนี้ค่ะ อันนี้คือเปรี้ยวมากแล้วก็เก็บได้นะคะ เราก็จะเอากลับบ้านนะคะ อันนี้เนี่ยเราใส่ในกับข้าวก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้แทนมะนาวค่ะ คน คนดอยก็เอาไปใส่ใน ต้มไก่แบบนี้ค่ะพี่ๆหนึ่งปีเนี่ยมันมีหนึ่งครั้งนะคะช่วงนี้เนี่ยกำลังเริ่มออกพอดีเลยค่ะ แล้วก็จะใส่ไว้ในตะกร้าอย่างนี้นะคะ ให้น้องชายให้น้องชายเอาลงมาอีกหนึ่งต้นค่ะอืมช่อนี้มันจะเป็นช่อเหมือนคล้ายๆดอกไม้เลยค่ะพี่พี่ทุกคนดูค่ะสวยมากเลยค่ะนี่ก็เริ่มออกเยอะแล้วนะคะเป็นพวงใหญ่มากค่ะนี่ก็รสชาติจะเปรี้ยวๆนะคะมันจะคล้ายๆเหมือนมะนาวเลยค่ะ อันนี้ต้นแรกนะคะที่เราเราได้เนาะเดี๋ยวเราก็จะช่วยกันไปหาอีกค่ะแค่นี้ยังไม่พอนะคะ อืม นี่ถือเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปหาอีกต้นนึงอันอันต้นนั้นยังยังได้อยู่ไหมอีกต้นหนึ่งข้างบนนู้นน่ะ
ได้อยู่
เดี๋ยวเราก็จะเอาลงมาอีกนะคะข้างบนฝั่งนู้นค่ะพี่ๆตรงนู้นนะคะมีอีกต้นหนึ่งตรงนู้นค่ะเดี๋ยวให้น้องใช้เนี่ยเอาลงมาแล้วก็ต้องใช้ไม้เนี่ยค่ะสอยลงมานะคะ ต้นมาก็ ต้นมาก็จะเป็นแบบว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้ดูต้นก่อนต้นมาจะเป็นเขียวๆนะคะแล้วก็ไม่มี ไม่มีหญ้าไม่มีอะไรนะคะใบมันก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะพี่ๆเนี่ยใบก็
มาจะเหนียวเหนียวนิดนึงครับ
ใช่มันจะเหนียวเหนียวเนาะเขียวๆอย่างนี้ค่ะต้นก็จะขึ้นสูงๆนะคะแล้วก็มันจะมีเปรี้ยวๆเนี่ยมันจะมีตรงปลายๆค่ะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนรู้ภาษาไทยนะคะเขาเรียกอะไรเม้นมาให้น้องฝนด้วยนะคะน่าทานมากเลยค่ะ นี่ค่ะที่มายาไม่เปรี้ยวนะคะที่เขียวๆนี้ก็ยังกินได้ค่ะแต่ว่ายังไม่เปรี้ยวเหมือนอันนี้นะคะถ้าเกิดว่าเป็นสีขาวแล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนสีใช่ไหมคะมันก็จะเปรี้ยวมากๆเหมือนมะนาวเป๊ะๆเลยค่ะเอาไปใส่ในต้มส้มไก่แบบนั้นค่ะพี่ๆน้องฝนก็จะเก็บไว้แล้วก็เอาไปตากแห้งค่ะ อันนี้ก็เริ่มได้เยอะนะคะดูตะกร้าของน้องนาราก็จะเต็มแล้วค่ะ อันนี้สามพวงนะคะ เยอะมากเลยค่ะไปเดี๋ยวเราก็จะไปเข้าป่านะคะไปหากระต่อค่ะ ดูค่ะพี่ๆต้นมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะมันก็จะลายๆค่ะแล้วก็ไม่ใหญ่มากนะคะอันนี้เนี่ยก็เราไปปลูกที่ไหนก็ขึ้นนะคะปลูกง่ายด้วยค่ะปลูกไม่ยากนะคะแล้วก็ใบของมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะใบเนี่ยต้นเล็กๆเนี่ยมันก็ก้านมันเนี่ยจะเป็นสีแดงแล้วก็ใบจะเป็นสีเขียวอ่อนๆอย่างนี้นะคะลายๆทั้งต้นเลยค่ะไม่เหมือนไม่เหมือนต้นอื่นเลยนะคะข้างบนก็บนยอดก็จะเป็นลูกลูกมันนะคะเดี๋ยวน้องฝนก็จะเก็บต่อค่ะข้างบนในนี้นะคะมีเยอะมากเลยค่ะเดี๋ยวให้น้องชายนะคะเอาลงมาให้ค่ะ น่าจะรู้นี่ อันนู้นนะอันนั้นก็ได้ละอันนี้ก็ได้แล้วนั่นแหละเนี่ยเออเนี่ยอันนี้ก็ได้แล้วขาวละ อืมข้างบนอันนี้ก็เริ่มขาวหมดแล้วได้แล้วมีเยอะมากเลยค่ะพี่พี่ อืมเต็มไปหมดเลยนะคะช่วงนี้นี่กำลังออกใหม่ๆนี่ค่ะ ใหม่บ้างก็เริ่มหิวก็หิวหมดแล้วนะคะ อืมก็อันนี้นี่แต่คุณพ่อกับคุณแม่นี่คือชอบทานมากๆเลยค่ะน้องฝนก็ชอบทานเหมือนกันนะคะเราสามารถไปทำเป็นอาหารก็ได้ค่ะเนี่ยไทยมะนาวค่ะมาจากเปรี้ยวมากนะคะมีเยอะมากเลยค่ะเต็มไปหมดเลยนะคะน้องฝนก็เต็มแล้วก็เลยตะกร้าออกมาแล้วค่ะเดี๋ยวก็จะเก็บอาที่เก็บได้นะคะสีชมพูก็มีค่ะแต่ว่าสีชมพูเนี่ย
ยังไม่สุก
ยัง ยังไม่สุกค่ะเดี๋ยวให้ถ่ายดูนะคะสีชมพูก็สีสวยมากเลยค่ะเป็นสีชมพูค่ะนี้นะคะแต่ว่าสีนี้คือน่าทานเหมือนกันนะคะแต่อย่าทำไม่ได้ค่ะ จะเป็นสีชมพูอ่อนๆอย่างนี้เลยนะคะแต่ว่าสีสวยมากค่ะ เดี๋ยวเราสามคนก็จะไปหาข้าวบนกันต่อนะคะเมื่อกี้ก็ได้อยู่ค่ะแต่ว่าถ้าเราไปตากแห้งนะคะมันก็ได้แค่นิดเดียวค่ะพี่ๆไม่เยอะนะคะเราต้องเอาไปเยอะๆเลยค่ะเพื่อที่เราจะเอาไปตากแห้งแล้วก็ไปใส่ในกับข้าวใช้แทนมะนาวเลยค่ะอันนี้ก็จะเปรี้ยวมากๆเลยค่ะคุณที่ชอบชอบกินเปรี้ยวนะคะต้องลองผลไม้ชนิดนี้เลยค่ะภาษาลาหูเนี่ยจะเรียกว่าอามะจีนะคะภาษาไทยเนี่ยน้องฝนก็ไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะคะถ้าพี่ๆรู้เนี่ยเม้นใต้คอมเมนต์ให้น้องฝนด้วยนะคะเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปหาข้างบนกันต่อค่ะไปค่ะ นู่นค่ะพี่ๆอยู่ในนู่นเลยนะคะในป่าค่ะเมื่อกี้ก็เดินขึ้นมาก็เหนื่อยนะคะนิดหน่อยแต่ว่าสนุกนะคะพี่ๆเวลาเข้าไปนี่ก็หาของป่าผลไม้ป่าอยู่นี่ค่ะ นู่นเนี่ยขาวมากเลยอันนี้ก็แก่แล้วนะคะที่ยังไม่แก่เนี่ยถ้าเราเราเก็บนะคะมันก็จะขมๆและจะฝาดๆนิดนึงแล้วนั่นนี่คือยังไม่เปรี้ยวเราต้องให้มันเปรี้ยวๆเราถึงจะเก็บได้ค่ะเดี๋ยวไปดูน้องชัยกันเลยค่ะมาเลย โอ้อันนี้ลูกใหญ่มากเลยค่ะใหญ่กว่าเมื่อกี้อาเล่อีกนะคะแต่ได้ว่านี่คือแก่จัดแล้วค่ะแก่มากๆแล้วนะคะพร้อมที่ จะให้เราทานแล้วนะคะนี่แน่ขาวแบบนี้นะคะเปรี้ยวมากค่ะนี่ก็มีต้นเดียวนะคะเอ่อผลไม้แบบนี้นะคะถ้าเกิดว่าไม่ใช่ที่เป็นป่าที่ชื้นๆอย่างนั้นนะคะก็ไม่มีนะคะเอ่อป่าบางส่วน บางพื้นที่ก็ไม่มีแล้วนะคะอันนี้เนาะนี่ค่ะ อืมลูกใหญ่มากค่ะพี่ๆไม่รู้ว่าพี่ๆเคยกินกันหรือเปล่านะคะ อืมใหญ่มากเลยเยอะนะคะอันนี้ก็จะเป็นต้นเดียวเนาะปีหนึ่งเนี่ยก็ออกแค่หนึ่งครั้งนะคะ
Iba de kuwa ila chicho.
ขนุอีกอันนึง ได้เยอะเลยค่ะพี่ๆดูค่ะเดี๋ยวเราก็จะเอาไปรวมกับของเมื่อเช้านะคะเดี๋ยวน้องฝนก็จะไปกินข้าวหาหาที่กินข้าวนะคะอันนี้ก็ตอนนี้เที่ยงแล้วนะคะเราก็เริ่มหิวข้าวกันแล้วหามาทั้งวันแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูที่กินข้าวแล้วก็เดี๋ยวน้องฝนจะรวมให้ดูนะคะว่าได้เยอะขนาดไหนแล้วนะคะแต่ว่าได้เยอะมากเลยค่ะฝนก็มาถึงที่น้ำห้วยแล้วค่ะในป่าที่นี่นะคะก็เจอน้ำห้วยค่ะน้องฝนก็เลยจะน่ากินข้าวตัวนี้นะคะจะได้ยินเสียงน้ำห้วยน้ำไหลตามธรรมชาติอากาศเย็นมากๆเลยค่ะพี่ๆนี่นะคะคราวนี้ก็จะมีน้ำไหลสองผ่านนะคะมารวมกันตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปน่ากินข้าวข้างๆฝั่งนู้นนะคะน้องชัยก็ฟานที่น่านให้เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวน้องฝนก็จะไปแล้วค่ะฝั่งนู้นนะคะเดี๋ยวเราก็จะเดินไปกันค่ะ น้ำฝนก็จากที่น่านกินข้าวเรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้ไม่ได้ไม่ได้ทำกับข้าวกินในป่านะคะแต่ว่าน้ำฝนเนี่ยเอาน้ำพริกมาอย่างเดียวค่ะก็จะเป็นน้ำพริกปลาย่างนะคะของน้ำฝนค่ะเดี๋ยวน้ำฝนก็จะกินเลยนะคะกินแค่ปล่อยๆอย่างนี้ค่ะพี่ๆก็จะได้ยินเสียงน้ำไหลตามธรรมชาติน้ำใสๆตรงนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะน้ำพริกปลาย่างก็จะหอมมากเวลาเข้าป่าเนี่ยเราก็ต้องกินกับแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องฝนจะชิมก่อนค่ะ น้ำพริกปลาย่างอย่างเดียวนะคะน้องฝนขออนุญาตใช้มือเลยค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ หอมอร่อยมากเลยค่ะก็จะให้น้องชายกับน้องนาราชิมเลยนะคะจะได้กินข้าวพร้อมกันแล้วจะได้รีบกลับบ้านค่ะ
อร่อยมากเลยครับน้ำพริกปลาย่าง
อ๋ออร่อยมากเลยค่ะ น้องฝนก็จะพูดดังนิดๆนะคะ เพราะว่าเสียน้ำเนี่ยจะเข้าและก็จะเสียดังกว่า เสียผู้ของน้องฝนค่ะ นี่ก็จะกินกับข้าวอย่างนี้ได้เลยนะคะ ก็จะอร่อยอีกแบบไปเลยนะคะ เพราะว่ามันเปรี้ยวๆค่ะพี่ๆอืม อืม อืม อร่อยค่ะ รสชาตินี่มาเปรี้ยวออกนำเลยนะคะเปรี้ยวมาก กินกับข้าวในป่าก็อร่อยไปแบบหนึ่งค่ะพี่ๆวันนี้ก็มาหาไกลเลยนะคะ หาผลไม้ป่าอย่างนี้ค่ะ ก็แวะกินเลยไม่ได้เตรียมอะไรมาค่ะ เอาแค่น้ำพริกปลาย่างของน้องฝนเนี่ยห่อๆมากินนะคะกินในป่านี่อร่อยมาก แล้วน้ำนี่ก็จะใสมากเลยค่ะ ด้านหลังน้องฝนนะคะ จะใสน้ำสองทางเนี่ยไหลไหลมาที่เดียวกันนะคะ ธรรมชาติมากที่นี่ยาอุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ ในป่าแห่งนี้นะคะ น้ำไหลเสียธรรมชาติสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวน้องฝนค่อยเก็บบรรยากาศให้ดูนะคะตรงนู้นเนี่ยจะสวยกว่านี้ค่ะ ข้างในน้ำจะใสมาก และก็ปลาก็ยังมีทุกชนิดนะคะละลายเลยค่ะ กินข้าวก็อิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวน้องฝนก็ จะพาพี่ๆนะคะ ไปดูน้ำตกเกาะกับนะคะ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยค่ะมาจิของเรานะคะน้องฝนก็ไปตากแห้งที่บ้านนะคะ เราไปดูกันที่บ้านค่ะ ตอนนี้ก็อิ่มแล้วเดี๋ยวเราก็จะช่วยกันเก็บของแล้วก็ไปดูน้ำตกกันเลยค่ะ บอกกลับนะคะน้องฝนก็พาพี่ๆมาดูน้ำตกค่ะน้องฝนจะมาเล่นช่วง ไอ้ช่วงที่หน้าหนาวนะคะเราจะมาเล่นน้ำตรงนี้กันค่ะวันนี้ก็ยังไม่เล่นนะคะพาพี่ๆมาดูไว้ก่อนค่ะ อันนี้น้ำธรรมชาตินะคะสวยมากเลยค่ะ ทางลงนี่จะลำบากหน่อยนะคะเพราะว่าทางนี้ชันมากค่ะ น้องฝนก็กลับมาถือบ้านแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็จะช่วยกันตากนะคะเราจะใส่ในกระด้งค่ะเราจะเอาอันนี้นะคะพี่ๆเนี่ย เราจะวางไว้อย่างนี้เลยค่ะเพื่อที่จะให้มันแห้งนะคะ หลังจากที่แห้งแล้วน้ำฝนก็จะเก็บใส่ไว้ใน กระปุกนะคะเพื่อมาทำเมนูอาหารค่ะอันนี้ ถ้าแห้งกับไม่แห้งนะมันก็จะแตกต่างกันไปอีกแบบนึงนะคะถ้าเกิดว่ามันแห้งเลยเนี่ยน้ำฝนก็จะให้ดูมันจะเป็นสีน้ำตาลค่ะของสดกับของที่แห้งเนี่ยแห้งมันจะมีกลิ่นหอมกว่าค่ะพี่ๆแห้งมันจะหอมแล้ว กินแล้วอยากกินอีกค่ะแต่ว่าของสดๆอย่างนี้ก็ จะอร่อยอีกแบบนี้ก็คือจะได้รสชาติเปรี้ยวแต่ว่าไม่มีกลิ่นอะไรนะคะมันก็แค่เปรี้ยวเฉยๆค่ะเหมือนมะนาวเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะช่วยกันไป ตากแดดค่ะเดี๋ยวน้ำฝนก็ จะแดดออกมาให้หมดก่อนนะคะเพราะว่าวันนี้คืนนี้ค่ะเต็มตะกร้าเลยนะคะเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็จะเอาไว้บนตรงนู้นเลยนะคะบนหญ้าคาค่ะที่น้องฝนวางไว้นะคะมาจะได้ไก่ของน้องฝนนะคะจะได้ไม่ต้องมาจีบกินค่ะจะได้ให้ไวๆนะคะแล้วก็นี่เลยค่ะน้องฝนก็จะทำที่เอ่อเชือกนะคะแล้วก็มาไว้ให้โดนแดดอย่างนี้เลยค่ะก็ได้เยอะมากเลยค่ะรอบนี้นะคะ จะได้ให้ไวๆนะคะน้องฝนก็ตัดให้เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวก็จะมาให้พี่ๆดูนะคะหลังจากที่เราตากแห้งไป สองถึงสาม วันเนี่ยจะเปลี่ยนสีแล้วสีเนี่ยจะเป็นสีอะไรนะคะแล้วเวลาทำกินเนี่ยทำกินยังไงนะคะคนบนดอยเนี่ยก็จะรู้จะรู้จักกันดีนะคะว่าผลไม้นี้เนี่ยช่วงนี้คือกะลาจะมีนะคะหนึ่งปีนี้มีแค่หนึ่งครั้งแต่ถ้าเกิดว่าเราเอามาแล้วก็เก็บไว้ตากแห้งอย่างนี้ค่ะกินได้ทั้งตลอดปีนะคะเราจะใส่ใน เมนูต่างๆต่างๆได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นแกงไก่นะคะถ้าเราเอ่อไม่มีน้ำไม่มีมะนาวหรือว่าใช้แทนมะนาวได้เลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะน้องฝนให้ดูนะคะน้องฝนก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนะคะผลไม้ป่านะคะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปน้องฝนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวใดคนนี้และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้น้องฝนด้วยนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พี่ๆมาดูค่ะ นี่นะคะ เฮ้ยปลาปลาช่อนค่ะมากินอยู่ค่ะนี่นี่